อ่ะใส่ตะแกรงใส่เลยใส่ตามแนวนี้นะครับ มันมีร่องมันอยู่นะ มันจะแน่นๆหน่อยลื่นๆหน่อยค่อยๆใส่เข้าไปครับ เฮ้ยแข็งไปแล้วเปล่าไม่ใช่มั้งลื่นๆลื่นๆนี่ อ่าเนี่ยค่อยๆไปอ่ะ เนี่ยหมุนตะหมุนตู้นวดช่วย เนี่ยมันจะแน่นๆหน่อยนะครับ อ่า นี่ใส่น้ำมันให้แล้ว อันนี้ถ่ายดูแบบนิ่งๆเลยว่ามันฝืดหน่อย มาต้องหาร่องให้ดีครับ นะให้ลงไปแล้วสุดเลย เวลามันใส่เสร็จตะแกรงจะไม่ชนกับตู้นวดนะครับอ่าน่าสุดแล้วอ่าอ่า อ่าปุ๊บเอาหมุนนี่หมุนตู้นวดโดนไหมหมุนเข้าไป โดน ต้องไม่โดน ใส่ผิดทางเปล่า เออ นะลื่นเลยไหมเมื่อกี้คือใส่ผิดทางไหมครับห้ามใส่ผิดทางนะใส่ผิดทางมันจะไม่เข้าเห็นไหมถ้าใส่ถูกทางมันจะลื่นอย่างเงี้ยเลยเป๊ะเลยชนพอดีให้ชนสุดข้างล่างนะครับ ชนเลยนะอ่าใส่ตัวล็อกบนตัวล็อกบนอยู่ไหน ตัวล็อกบน อ่าใส่ล็อกบนเลย นี่นะครับให้ดูผิดและถูกเห็นไหม อ่า นี่ครับตัวนี้นะมีน็อตสองตัวใส่ให้ถูกด้วยนะครับนะนี่ทำท่ามทางก่อน น่าอย่างนี้นะครับ น็อตจับซ้ายขวาซ้ายตวงขวาตวงนะครับ ถ่ายรูปไว้ก็ดีนะครับจะได้ไม่ลืมนะครับผมเวลาลูกค้าถอดนะ เนี่ยได้แล้วใส่น็อตสองตัว ซ้ายตัวขวาตัวแค่นั้นเองใช่ป่ะสองตัวป่ะอ่าโอเคจบ เวลาทุกครั้งหลังเกี่ยวข้าวเสร็จก็ดึงมาด้วยนะครับจะได้ง่ายนะครับการดูแลรักษา